เอาอุ้ย โอ้ปลา ปลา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  พอดีพอดี โอ้ยปลา อืม โอ้โอ้โอ้ ปลาตัว ปลาไม่ใหญ่เท่าไหร่ตัวเล็ก นั่นนั่นนั่น อ่ะบ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณนะคุณใด สบายสบายดีทุกทุกท่าน เอฟ ซี มาเนี่ยลงห้วย เอฟ ซี นะปลา คือบุคือ ขอ โอ้ เอ้ย ปลาโท มีปลาหรือเปล่าจ๊ะ มีปลาจ้ะโอ้ จมแล้วจมแล้ว เดี๋ยวครับผม ความพยายามอยู่ในความพยายามที่นั่น ดู ลามบืนลบนี่มันปลาคอ โอ้ย โอ้ปลา ปลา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  หลังประคอตรงนี้ คนนี้ตึง โอ้ยจมจมจม โอ้ เนี่ยประคอประคอ ประคอแล้วงูนี่ อืม อืม ประคอแต่เมื่อวานเนี่ย ประคออะไร เฮ้ยยังวะ เฮ้ย ปลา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 อุ้ยปลาแล้วงูสิ ปลางูมันขึ้นคือบุตีง ฮะ ปลาแล้วงูวะ ประคอประคอประคอไอ้ไฟแม่เอ้ย ประคอเยอะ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 อุ้ย มายังปลา อู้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 เดี๋ยว อืมยาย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  โอ้โหดู ปลาตัวอีกทีบึ้ง อืมอืม อย่าอย่าดื้อ อย่าดื้ออย่าดื้อหน่อย อืม อย่าดื้อหน่อย ป้าผมนึกว่า นี่ก็ทันไหมนะครับผม อุ้ย อุ้ย บุญ อุ้ย ว่าไม่ได้ยัง โคโลอยู่เลยโคโลอยู่ ลุมๆจ้า งูว่าไม่รู้ โอ้ยนู่นโอ้ปลา เฮ้ย โอ้ย มือจับเลยวะ ไปแล้วไอ้เสียเอ้ย โอ้ย ไปแล้ว มือจับมันทันอีก ทันปลาเล็ก ปลาใหญ่ไม่ทัน ไปแล้ว เฮ้ย ไอ้ท่าน นี่ให้ดูปลาป่ะ เมื่อวานนะ ไหน ปลาอะไรป่ะ ใช่ นี่แหละ โอ้นี่ปลาชัว ปลาไม่ใหญ่เท่าไหร่ปลาเล็ก อ่า นั่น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 โอ้ยมือหาเอ้ย จับเลยได้ปะ ไม่ใช่เนี่ย นั่นนะ ได้ทุกตัว ตายแล้วไอ้พ่อไอ้แม่ ได้แมวแล้ว อืม อุ้ย มือ นี่ละมือ มือเรืออะไรนี่ โอ้นี่ใหญ่เว้ย ใหญ่เว้ย ใหญ่เว้ย อืม อืม ไหน สู้เหรอ สู้เหรอ อืม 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 กระเป๋าเลย กระเป๋าก่อน อืม อ่า อ่า ตัวเดียวป่ะจ๊ะ ตัวเดียวนะจ๊ะ อ่า อืม มาขึ้นจาก ห้วยมาไหหน้าตอนครับผม เอฟ ซี นะ น้ำห้วยบัวไหวครับที่ตมโคลนเยอะเยอะเกิน ไม่ไหว มาดูปลาขวัญไหหน้าก่อน นี่เจนี่มีน้ำ เอาเจาะเอาเจาะอยู่นะ เอฟ ซี นะ นกกินมาดูนี่ อืม เออ โอ้โหเอา โอ้โห ดูมันก็ไม่มีปลาครับผมเพราะปลามันหลบนก นกมากิน หลบเราเราด้วยแหละ อืม จัดไปเข่งก่อน โอ้เอา โอ้ โอ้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  ปลามันหลบยังลืมอีกทีนะ มากลัวนกกินมัน กลัวเราด้วยแหละ ไหนปลาเอ๋ย หมอปหมอ หมอเพียบเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ดูมันก็ไม่มีปลานะ ไม่ได้เต็มอะไรเงี้ย ดูนะอู้ เต็มกำเลยเรา อ่า ปลาเข็ง ดูนะดูนะดูนะ โอ้ปลิง ปลิงก็มีหาเมื่อย ลิงก็มา อุ้ยปลาหมอ เก็บเลย ลิงก็มี ลิงไม่รับนะจ๊ะ นี่เออเชียพูดนะ เต็มอายะเลยปลา ภาพรวมเชียเต็ม อายะสีนะครับผมพูดนะ โอน อู้ อู้ นี่ขอนไม้ ครับ